นะครับบางคนคนที่มีความรู้ไม่เชื่อไปเชื่อคนที่ไม่มีความรู้ ก็แปลก ก็แสดงว่าอิทธิพลของโซเชียลมันมีผลมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำให้เราต้องปรับตัวว่าเอ๊ะเราจะพูดอย่างไรถึงพี่น้องประชาชนจะเชื่อ นะครับแต่ผมยึดอยู่หลักมันก็คือเราเป็นนักกฎหมายก็ต้องยึดตัวบทกฎหมาย เวลาจะพูดจาเนี่ยก็ต้องมีตัวบทกฎหมาย มีคำพิพากษาของศาลฎีกาเราก็ต้องยึด ตัวเราเป็นตัวสิ่งที่เราเรียนมานะครับตัวบทกฎหมายคำพิพากษาฎีกาใครจะไปไงก็ไปไปเราต้องมีหลักไว้ เพราะอะไรเราต้องประกอบอาชีพต้องว่าความต้องที่ปรึกษากฎหมายต้องสอนหนังสือถ้าเราจะไปบิดเบือนหลักการบิดเบือนรัฐธรรมนูญ นะพูดจาเข้าข้าง นักการเมืองมันไปไม่รอดครับ มันไปไม่รอด นะครับนะเพราะนั้นก็ สิ่งที่ผมมานั่งทุกเช้าทุกเย็นเท่าที่มีเวลาเนี่ยก็คือการให้ความรู้แล้วอีกอย่างหนึ่ง บางคนถามว่าผมได้อะไร นะสิ่งที่ผมได้คือหนึ่งพัฒนาตัวเอง นะได้มีโอกาสได้เผยแพร่ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชน 3ได้ความนิยมสุดท้ายก็เป็นผลพลอยได้เพราะฉะนั้นเรามาเนี่ยเราก็เหมือนฝึกทบทวนตัวเอง มีคดีความ ตามหน้าสื่อต่างๆเราก็เอามานั่งวิเคราะห์เจาะลึกให้ความรู้กับประชาชนในขณะที่ให้ความรู้เราก็ได้มีโอกาสได้ทบทวนความจำ ที่เราเรียนมาเนี่ยเกือบ40ปีเนี่ยผมเนี่ย เรียนมาตั้งจบรามคำแหงตั้งแต่อายุประมาณ20ปี นะ20ปีมันนานแล้วนี่มัน60กว่าผ่านมา40กว่าปีเราก็ต้องมานั่งดู อ่านหนังสือแต่คนทั่วไปทนายแก่ๆทั่วไปไม่มีใครอ่านหนังสือ นะมีแต่พี่เดเนี่ยอ่านเนี่ยดูอ่านนะอ่านซ้ำๆซากๆนะครับอ่านซ้ำอ่านซากอย่างเงี้ยผมเนี่ยอย่างความรับผิดทางอาญาคดีอาญาเนี่ย มีคนมาถามผมว่าต้องรับผิดทางอาญาไหมผมก็อธิบายให้ชาวบ้านฟังว่า ความรับผิดทางอาญากฎหมายเขียนไว้ในมาตรา59เรียกว่าความรับผิดตามข้อเท็จจริงหมายถึงว่าบุคคลจะต้องรับผิดทางอาญาก็ต่อเมื่อกระทำโดยเจตนา ถ้าไม่เจตนาไม่ต้องรับผิดหรอกยกเว้นกฎหมายเขาบอกว่าประมาทก็ต้องรับโทษเช่น นะประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายอย่างเงี้ยมันมีกฎหมายบอกถ้าคุณประมาททำให้คนตายต้องรับผิดแต่ถ้าเกิดประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายไม่ต้องรับผิดเพราะไม่มี กฎหมายทำให้เสียทรัพย์บอกต้องกระทำโดยเจตนาเห็นนะ เนี่ยอธิบายให้ชาวบ้านฟังแล้วเปิดให้เขาดู เจตนาคืออะไรรู้สำนึกในการกระทำว่าขณะนั้นกำลังทำผิดยกตัวอย่าง นะครับที่กำลังเป็นข่าวดังโจร6คนร่วมกันไปขโมยบุหรี่ไฟฟ้า นะครับที่อะไรการท่าเรือท้องที่สน.ท่าเรืออย่างเงี้ย เนี่ย6คนไปถึงก็เอาครีมไปตัดเหล็กเปิดตู้5ตู้เมื่อเช้าดูข่าวนะ อย่างเนี้ยคุณกำลังรู้อยู่แล้วว่าคุณรู้สำนึกในการกระทำว่าคุณกำลังทำผิดกฎหมายและคุณก็ประสงค์ต่อผล คืออยากจะได้ บุหรี่ไฟฟ้าเอาไปขาย นะครับพอคุณประสงค์ต่อผลมันก็ครบแล้ว เนี่ยว่าคุณเจตนาที่จะ ปล้นทรัพย์เพราะคุณมากัน3คนเขาเรียกว่าเป็นการชิงทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายตั้งแต่3คนขึ้นไป เราก็ไปเปิดตัวบทกฎหมาย <coughs> เปิดตัวบทกฎหมายนะ ชิงทรัพย์อยู่ในมาตรา340เนี่ยทนายความทั่วไปก็ไม่ค่อยได้ทำคดีพวกนี้ลักวิ่งชิงปล้นก็ไม่รู้เราก็เปิดทบทวนอ๋อ <coughs> พอมีคน ลุงยามขับรถตามมานะครับขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาจะเล่นงานคุณคุณก็เลยไงหยุดรถถอยหลังชน คุณหยุดรถเสร็จแล้วคุณถอยหลังชนแสดงว่าคุณแหละรู้อยู่แล้วนะคุณกำลังจะฆ่าคน คุณก็ถอยหลังแล้วก็ทับลุงตายการกระทำของคุณก็มีความผิดฐานอะไรฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมาตรา289นะครับโทษประหารชีวิตสถานเดียว ชิงทรัพย์ ทำให้คนตายก็ประหารสถานเดียวไม่มีโทษอย่างอื่นคือสถาน ประหารสถานเดียวนะครับ <coughs> นี่คือการให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าฟังรายการจารย์เดย์มันได้ความรู้ นะครับได้ประโยชน์เราไปฟังรายการอื่นอาจจะได้ความบันเทิงแต่รายการพี่เดย์ก็ความรู้ก็ได้ความบันเทิงก็ได้ได้หมด เพราะเรามีทุกรสนะครับเข้าใจนะ <coughs> นะครับก็ให้ความรู้กันนะครับ นะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตแชร์เชิญนะครับเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ให้ความรู้กันทุกวัน นะครับขาประจำเราก็เข้ามานะ คนแก่ก็เยอะคนหนุ่มก็มีบ้างนะครับส่วนใหญ่กลางคนที่ดูรายการพี่เดย์ นะก็คือคนที่ทำมาหากิน นะครับเข้ามาดูเยอะ นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์นะเพราะแชร์ไปจะได้ความรู้ว่าเขาให้ความรู้ นะพอมาพูดถึงไอ้เรื่องคดีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันมีสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันรู้ได้ไงว่าตู้ไหนมีบุหรี่ไฟฟ้า นะมีเจ้าหน้าที่ไปเป็นสายหรือเปล่ามันก็เป็นไปได้นะ แต่ <coughs> เมื่อเช้านี้ดูตำรวจดูศุลกากรก็ให้สัมภาษณ์เขาบอกว่า อะไร มันเปิดหลายตู้ 5-6 ตู้ไงนะครับเปิดหลายตู้บางตู้ก็ไม่มีบุหรี่ไฟฟ้าก็มี นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นบทเรียนครั้งสำคัญของกรมศุลกากรหรือว่าตำรวจ <coughs> หรือการท่าเรือหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้น นะครับต้องมีความระมัดระวังอย่าให้มีการปล้นของกลาง มันจะกลายเป็นว่าพอไม่มีของกลางก็จะพิสูจน์การกระทำความผิดไม่ได้เพราะของกลางมันโดนขโมยไปแล้ว นะครับเข้าใจนะ นะ เนี่ยอันนี้ก็ เล่าให้ฟังเวลาดูข่าวแล้วก็ย้อนกลับมาตัวเรา คดีแบบนั้นทำไมเป็นแบบนี้คดีแบบนี้ทำไมเป็นแบบนั้นและการจะจับคนร้ายคดีขโมย บุหรี่ไฟฟ้ายากไหมยาก การจะจับใครเนี่ยมันต้องมีพยานหลักฐานไม่ใช่ว่าเขาเล่าว่าเขาซัดทอดว่า อย่างคดีเนี้ยมันมีการซัดทอดกันผมคุยกับดาวแปดแฉกดาวแปดแฉกก็เล่าให้ฟังว่าเขาคุยกับแหล่งข่าวเขาบอกอาจารย์ครับคดีนี้มันมีการซัดทอด ซัดทอดอย่างเดียวมันเอาผิดไม่ได้มันต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบ นะครับไม่ใช่พอจับเสร็จก็ คุณ <coughs> มาปล้นบุหรี่กับใครเนี่ยอ๋อผมมากับเดชาครับ <coughs> แล้วใครอีก มีกับหนุ่มกรรชัยด้วยครับอ๋อครับสมมตินะนี่เรื่องสมมตินะมีใครครับภาคภูมิด้วยครับสมมตินะ คุณซัดทอดไปทั่วไม่ได้ครับ คำซัดทอดเนี่ยเขาต้องดูพยานหลักฐานประกอบไหมเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายพยานมาตรา226เป็นต้นไป เราก็เปิดนะฮะ นี่สอนกฎหมายนะเนี่ย นะครับนะ การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเนี่ยมาตรา227นะครับทับ1 227/1นะฮะเขาบอกว่าการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานที่พยานซัดทอดเนี่ย จะต้องกระทำด้วยความระมังไม่จะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังไม่ควรเชื่อพยานหลักฐานโดยลำพังคือไม่ควรเชื่อน้ำลายของคนซัดทอด นะครับนะยกเว้นมีพยานหลักฐานประกอบ นะเนี่ยมีอย่างเมื่อวานนี้คุยกับดาวแปดจากเขาบอกอันนี้จับไอ้คนนี้ได้แล้ว ไอ้คนนี้นั่งอยู่ในรถมันบอกว่าไอ้คนนี้เป็นคนขับ ไอ้คนนี้เป็นหัวโจกเป็นอะไรต่างๆเนี่ย มันก็ต้องมีพยานหลักฐานมาประกอบเช่น ภาพถ่ายกล้องวงจรปิด DNA นะครับแล้วอะไรฮะ แล้วก็อะไร โทรศัพท์มือถือตำแหน่งที่ใช้เอาโทรศัพท์มือถือของทุกคนมารวมดูแล้วเอาอยู่ที่เดียวกันมีพยานรู้เห็นเหตุการณ์ยืนยันว่าอยู่ในที่เดียวกัน นะครับนะ พบบัตรตกอยู่ในรถนะบัตรประชาชนอะไรก็ว่าไป คือมันต้องมีพยานหลักฐานประกอบไม่ใช่อยู่ดีไปจับ นะครับอย่างเมื่อวานนี้คุยกับดาวแปดแฉกเขาบอกว่าไอ้การจะออกหมายจับไม่ใช่ง่ายอย่างวันนี้เขาน่าจะมีการออกหมายจับ และท่านอะไรพลตำรวจโทประจวบหรือไงนะครับก็จะมีการแถลงข่าวว่าจะออกหมายจับใครนะครับจะออกหมายเรียกใครคือได้คนมาแล้วซัดทอดยังจับไม่ได้นะมันแค่ซัดทอด มันต้องมีหลักฐานประกอบด้วยไม่ใช่ซัดทอดเดชาเนี่ยผมนั่งกินไวน์อยู่บ้านเนี่ยบอกว่าผมไปปล้นบุหรี่เถื่อนไม่ได้ เข้าใจไหมมันต้องมีหลักฐานประกอบ เนี่ยอันนี้คือการให้ความรู้เพราะนั้น ท่านใดที่โดนตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็มาออกหมายจับผมออกหมายเรียกผมไม่ได้ เป็นการออกหมายเรียกตามอำเภอใจก็ฟ้อง157ได้ ผมไม่ได้กระทำความผิดจะอยู่ดีๆมาออกหมายเรียกผมไม่ได้นะครับ แม้กระทั่งระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปี47เนี่ยก็ยังบอกเลย จะไปออกหมายเรียกตามอำเภอใจไม่ใช่วันดีคืนดีผมไม่ชอบพี่เดนะ เนี่ยผมหมั่นไส้พี่เดเดี๋ยวผมก็ออกหมายเรียกพี่เดมารับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครโดนตำรวจออกหมายเรียกแบบตามอำเภอใจก็ฟ้องศาลทุจริตเลย157เพราะอะไรเพราะผมไม่ได้กระทำความผิดไม่มีหมายเรียกไม่มีอะไรเลยถ้าคุณมั่นใจคุณก็ฟ้องเลยนะครับ นี่ผมแนะนำเลยครับมันมีระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณต้องมีพยานหลักฐานตามสมควรไม่ใช่อยู่ดีๆคุณก็ไปไง ออกหมายเรียกผมไปรับทราบข้อกล่าวหาไม่ได้ นะครับเป็นไงฟังแล้วได้ความรู้ไหม พี่น้องลองไปถามญาติพี่น้องนี่มีใครโดนแบบนี้ไหมเนี่ยโดนแบบนี้ก็เอามุกของพี่เดไปใช้ได้มันต้องมีพยานหลักฐานตามวิอาญามาตรา134เราเปิดเลย นะครับ134เนี่ยต้องจำไว้เลยนะมาตราเนี่ยจดเลยครับ ติดไว้เลยนะครับ นะการแจ้งข้อกล่าวหาจะต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิด134แล้วก็จะมีระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มาล้อจาก กฎหมายดังกล่าวนะครับเห็นไหมเนี่ยเห็นนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะออกหมายเรียกแจ้งข้อหาอะไรไม่ได้นะครับเป็นการออกการใช้อำนาจใช้ดุลพินิจ นะครับตามอำเภอใจทำไม่ได้ นะครับเข้าใจนะ นะครับอันนี้ก็คือการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายเรียกยิ่งการออกหมายจับ ต้องเป็นคดีร้ายแรงนะฮะโทษจำคุกต้องเกิน3ปีเช่นพรบคอมฆ่าคนตายนะทำร้ายสาหัสอะไรต่างๆเหล่านี้ ถึงจะไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับได้ถ้า โทษมันไม่หนักไม่หนาอะไรต่างๆไม่เกิน3ปีไปออกหมายจับเขาไม่ได้ยกเว้น ตำรวจเขาเรียกมาแล้วครั้งที่1ก็ไม่มาครั้งที่2ก็ไม่มาไม่แจ้งเหตุขัดข้องอะไรอย่างนี้เขาออกหมายจับได้ก็เป็นไปตามวิอาญามาตรา66นะครับพี่น้องฟังแล้วได้ประโยชน์นะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ความรู้กับประชาชนนะครับแบบตรงไปตรงมาเนี่ยใครสนใจครับเนี่ยดูนะครับวิอาญาเกี่ยวกับเรื่องการออกหมายจับการออกหมายค้นบ้านเหมือนกันนะครับค้นก็ต้องระวัง จะออกหมายค้นหมายจับก็ดูเจ้าของหอพักที่รังสิต เห็นได้ข่าวมีการฟ้องกลับตำรวจชุดจับกุม13คนที่ไปจับไปค้นเขาอะไรต่างๆนะครับนะนะฮะจำได้ไหมที่รังสิตเห็นได้ข่าวแจ้งความตำรวจแล้ว157เพราะนั้นการทำหน้าที่ของตำรวจเนี่ยต้องระวัง ถ้าออกหมายจับไม่ชอบนะค้นไม่ชอบ นะอะไรต่างๆไม่ชอบเขาก็ดำเนินคดีอย่างเช่นคุณป้าเจ้าของหอพักนะรังสิตที่เป็นข่าวดังนะหอพักอะไรหุอะไรเนี่ย นะครับก็ดำเนินคดีกับตำรวจ157เห็นนะเพราะว่าผัวเขาถ้าผมดูข่าวนะครับผัวเป็นผู้กำกับหรือไง นะผมก็ไม่รู้ว่าดูตามข่าวนะแต่ละคนก็เป็นไง นะมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี นะครับลูกสาวก็เหมือนกันก็เห็นได้ข่าวว่า มีสามีเป็นตำรวจหรือเปล่านะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังตำรวจก็โดน157ไป นะครับแล้วก็รองผู้กำกับไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาทำผิดทำอะไรต่างๆก็เห็นก็โดนดำเนินคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเพราะฉะนั้น ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายไม่ว่าคนนั้นจะเป็นตำรวจอัยการเป็นสื่อมวลชนอะไรต่างๆทุกคน ไม่มีสิทธิ์ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาไปตัดสินใครตราบใดที่ยังไม่มีคำพิพากษาถึงที่สุดจะไปตัดสินเขา ไม่ได้ ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาแม้กระทั่งเจ้าของหอพักคุณบ้าเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาว่า เขายังมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีถึงแม้โซเชียลจะพิพากษาไปแล้วแต่ว่าใครไปพิพากษาเขาเดี๋ยวเขาไปดูว่าคอมเมนต์นั้นคอมเมนต์นี้ทำให้เขาเสียหายเขาก็ฟ้องร้องได้ นะครับอันนี้เพราะนั้นก็นี่คือการให้ความรู้ทางโซเชียลบางคนก็คิดว่าโอ้ยนะกูให้ความเห็นตามพิธีกรดัง นะผู้จัดรายการดังนักข่าวดังกูไม่มีความผิดสักพักก็หมายศาลไปถึงบ้านแล้วคดีหมิ่นประมาท นะถามว่าคดีหมิ่นประมาทมีอะไรไหมก็โดนปรับไง นะมีโทษจำคุกไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 200,000 ไม่มีโทษขั้นต่ำศาลอาจจะปรับสัก 7,000 5,000 ก็ได้หรือจะปรับเป็นแสนเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่พฤติการแห่งคดี นะครับเพราะฉะนั้นก็คุณเป็นนักข่าวคุณเป็นพิธีกรคุณเป็น content creator เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรืออะไรต่างๆถ้าเกิดเราไปตัดสินใครว่าเขาทำผิด เขาก็สามารถดำเนินคดีได้นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายพิธีกรนักข่าวก็ถูกดำเนินคดีเยอะแยะ เข้าใจนะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ พี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าโอเคนะ การติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยมันจะได้ประโยชน์วิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างก็เอาพอสมควรไม่ใช่ไปตัดสินเขาเราก็ไม่รู้หรอก เอกสารในสำนวนก็ไม่รู้ความจริงเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ นะ นะเราก็ไปวิจารณ์ไปตัดสินว่าเขาเป็นคนเลวคนชั่วอะไรต่างไม่ได้ อันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องประชาชนจะได้รู้นะครับ นี่นะครับรายการพี่เดเหมือนรายการทบทวนกฎหมายที่ได้เรียนมาเลยครับขอบคุณครับ ก็FC อาจารย์ครับนะครับขอบพระคุณนะ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับตอนนี้ก็ซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยตั้งเป้าปั้นเชฟมืออาชีพ 17,000 คนยกระดับร้านอาหารเชฟชุมชน100 ล้านบูมเศรษฐกิจเกือบ 3.5 พันล้านบอกนะครับนี่เขาบอกดีพร้อมเดินหน้าดันซอฟต์พาวเวอร์ ไอ้ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันก็เป็นคำสวยหรู ฟังแล้วมันดูนะซอฟต์พาวเวอร์ก็คือความรู้ความสามารถในการให้บริการขายสินค้าเพื่อจะแข่งขันกับระดับโลกได้ นะเช่นการทำอาหารการชกมวยศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะรัฐบาลแพทองธารก็พูดมาตั้งนานแล้ว นะครับเนี่ยเพื่อไทยนี่เข้ามา เป็นรัฐบาล2 ปีแล้วก็ยัง มีแต่ลมปากมีแต่ content creator มีแต่การทำคอนเทนต์มันยังไม่สามารถจับต้องได้ ทำให้ผลสำรวจออกมาประชาชนสิ้นหวังกับนายกคนนี้ดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นนายกเราก็ต้องปรับลุค นะครับแล้วก็ทำงานให้หนักขึ้น นะประชาชนจะได้มีความหวังในการที่จะ เชื่อในสิ่งที่ท่านพูดตอนนี้ไม่มีใครเชื่อนายกนะพูดอะไรก็ไม่เชื่อ นะบอกว่าพ่อป่วยคนก็ไม่เชื่อนายกเองยังบอกไหมคือพูดอะไรก็ไม่เชื่อ นะบอกว่าตัวเองอะไรมีอำนาจในการปรับครม.การปรับครม.เป็นอำนาจของดิฉันพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ นะครับคือตอนนี้นายกนะพูดอะไรก็ไม่เชื่อบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะครับกำลังมาแรง เดี๋ยวจะมีปั้นเชฟมืออาชีพอีก 17,000 คนคนก็เป็นไงไม่เชื่อ ตัวเองเป็นเจ้าของพรรคมีอำนาจเต็มในพรรคเพื่อไทยคนก็ไม่เชื่อ นะครับจะปรับครม.หรือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคุณพ่อทักษิณคนก็ไม่เชื่อ คุณพ่อทักษิณป่วยจริง คนก็ไม่เชื่อคือตอนนี้พอคนไม่เชื่อแล้วลำบาก นะครับเราก็ไม่ควรจะเอานายกคนนี้มาบริหารประเทศหรือว่ามาทำอะไรเพราะคนไม่เชื่อไง นะครับเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเศรษฐกิจจะดีแล้ว นะเดี๋ยวเราจะดีแล้วเศรษฐกิจจะดีส่งออกจะดีเดี๋ยวก็จะแจกเงินอีก 10,000 บาทแล้วเฟส 3คนเชื่อไหมไม่เชื่อ คือพอไม่เชื่อนี่ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนนะครับ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ เขมร พยายามจะลากไทยขึ้นศาลโลก ลั่นหักลุกลานพร้อมใช้กำลังทหารฮุนมาเน็ต กล่าวเมื่อ17 นาทีนะครับนะเตรียมลากไทยขึ้นศาลโลกปมพิพาท ปราสาทตาเมือนทม ตาเหมือนโต๊ด ตาควายและสามเหลี่ยมมรกต ลั่นรักสันติแต่ขอสงวนสิทธิ์ใช้กำลังทหารหากถูกลุกลานเห็นไหม นะครับนี่ก็คือคำพูดของผู้นำกัมพูชาก็คือว่า พูดดูเหมือนจะสงบแต่ที่ไหนได้เขาข่มขู่ประเทศไทยบอกว่าอะไร นะถ้าลุกลานเขาก็จะใช้กำลัง นะครับแล้วเขาก็จะพาไทยขึ้นศาลโลก ขึ้นไปก็เป็นไงแพ้อีก <laughs> ประเทศไทยได้ขึ้นศาลโลกกับเขาพระวิหารก็แพ้ไปแล้วนี่กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปขึ้นเขาพระวิหารเอาไปขึ้นศาลโลกก็คืออยู่ที่กรุง เฮกเนเธอร์แลนด์มันมี ICC กับ ICJ ผมไปมาแล้ว บรรยากาศดีมากนะเนเธอร์แลนด์เนี่ยผมไปมาแล้ว นะที่กรุงเฮกเนเธอร์แลนด์ศาลโลกนะ ผมไม่รู้มีภาพเก่าๆว่าเดี๋ยวผมไปดูนะผมไปมาบรรยากาศดีมากนะ นะดีมากเลยนะ เนเธอร์แลนด์นะครับภาพผมยังอยู่ป่ะเนี่ย ผมก็เก็บไว้เนี่ย เนเธอร์แลนด์ นะครับนะไปมานะครับเนี่ย ไปมาเมื่อวันที่2 มกราคม 2024 เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนี่ 2025 เนี่ย โอ้โหไปมาเป็นปีแล้วนี่เนเธอร์แลนด์เนี่ย นะครับเมื่อไปมาบรรยากาศดีมากๆเลยฮะ กรุงเฮกเนี่ย หน้าศาลโลกในบรรยากาศสวยงามมีทหารเฝ้าอยู่ นะครับดีดีเนี่ยผมไปมาเดี๋ยวผมดูข่าวเก่าๆนะ นะครับก่อนนะศาลโลกนะ พี่เดไปมาแล้ว บรรยากาศดีมากเลย ศาลโลก ใครมีโอกาสลองไปเที่ยวเนเธอร์แลนด์ นะครับถือว่าเป็นประเทศแบบไฮโซอ่ะ ไฮโซมากเลยประเทศ นะครับ ไปมาแล้วบรรยากาศดี ดีมากๆเลยใครลองไปดูเนเธอร์แลนด์นะ ผมไปมาแล้ว บรรยากาศดีดีนะครับลองไปเที่ยวดูฮะ นะครับนะเขาจะเนี่ยเขมรจะพาไทยขึ้นศาลโลกเพราะว่าอะไรเขามองว่าเขาได้เปรียบ นะอยู่ดีๆมาท้าขึ้นศาลมาท้าขึ้นศาลแสดงว่าตัวเองได้เปรียบ เขมรก็มองแล้วแผนที่ของกูก็มีอะไรก็มีไทยแม่งสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอะไรเขาดูแล้วเขาเหนือกว่า นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะพาเราขึ้นศาลโลกขึ้นไปก็แพ้อีกอะผมดูแล้ว กำลังทหารนี่ไม่รู้ว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าก็ต้องดูกันต่อไปก็ นะ คนไทยก็อย่าประมาท แต่ผมดูแล้วไอ้เรื่องเขมรกับไทยเนี่ยมันเหมือนการสร้างกระแส แทนที่คนจะมาคุยกันเรื่องความล้มเหลวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ก็ไปคุยกันเรื่อง การบุกของเขมรอะไรต่างๆนะทักษิณกับฮุนเซนสนิทกัน ทำไมไม่คุยกัน นะ คนก็เลยสงสัยเฮ้ยทักษิณกับฮุนเซนเพื่อนซีกัน ทำไมให้ปล่อยให้มีการมาข่มขู่กันยังไงนะหลายๆคนก็มองเอ้ยประเทศไทยอ่อนแอหรือเปล่าเขมรก็เลยทิ่มเลยตอนนี้มองดูนายกก็ไม่ค่อยจะภาษีภาษาหรือเปล่า นะครับนะ เขาดูแปลกทั้งที่ฮุนเซนกับทักษิณเป็นเพื่อนกัน แต่ทำไมฮุนเซนมาขู่เพื่อนมันแปลกนะ บางคนก็ถามเฮ้ยแบ่งหน้าที่กันทำหรือเปล่าหัวกันไหม นะหรือว่าบางคนแกล้งทำเป็นทะเลาะกันสักพักเลยก็จะมาเอาเกาะกงเกาะกูดอะไรเปล่าที่มีน้ำมันมีแก๊สหรือเปล่า คนก็ละมองอย่างนั้นอ่ะ ประเทศไทยจะเสียดินแดงไหมจะเสียเกาะกูดจะเสียนู่นเสียนี่ไหมคนก็เริ่มมองให้ระแวงนะในเมื่อเป็นเพื่อนกันทำไมไม่คุยกันวะ ทักษิณกับฮุนเซนในเพื่อนซีกันเลยเจ็บป่วยยังมาเยี่ยมเลย อิงก็เป็นไงสนิท มันดูแปลกๆนะดูแล้วเหมือนกับอะไรเนี่ย นะมันจะเกิดอะไรต่างๆที่จะทำให้ประเทศเราเสียดินแดนแล้วก็เสียเกาะกูดน้ำมันแก๊สเกิดอะไรหรือเปล่า นะ นะเข้าใจนะ นะครับมันดูแปลกๆนะเราเป็นเพื่อนซีกันทำไมไม่คุยทักษิณตอนนี้ทำไมเงียบๆแปลกๆนะ มันแปลกดีนะพี่น้องว่าไงขอบคุณทุกท่านที่แชร์ครับ นะครับก็เรียนให้พี่น้อง นะครับ นะฮะแล้วก็อีกเรื่องวันนี้หนังสือพิมพ์ก็พาดหัวกันทุกฉบับ นะครับเขาบอกว่า นายกแพทองธารยืนยันมีอำนาจเต็มในการปรับครม.นะมีสิทธิ์ในการที่จะดึงอะไรจะปรับครม.จะเอามหาดไทยคืน นะครับไปแลกกับพาณิชย์ไปแลกกับกระทรวงศึกษา นะครับจะยึดพลังงานอะไรต่างๆนายกบอก ดิฉันมีอำนาจเต็ม ผมก็เลยถามว่ามีใครเชื่อไหมว่านายกมีอำนาจเต็มในการปรับครม.เนี่ยดูภาพเนี่ยผมดูจากมติชนเพื่อไทยปัดทักษิณสั่งปรับครม.
ยันอำนาจอิงชี้ทุกพรรคอยากได้มหาดไทยหึง เฮง20 สสซบโอกาสใหม่นายกแจงเลื่อนแจกวอลเล็ตนะ คือนายกเนี่ยก็พูดอีกครับ บอกดิฉันเนี่ยมีอำนาจเต็มในการปรับครม.ดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีตามกฎหมายวงเล็บไม่ได้เป็นนายกตามความเป็นจริงก็ไม่มีใครเชื่อฮะ คือไม่มีใครเชื่อหรอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีอำนาจเต็มในการปรับครม.ทุกคนก็มองว่าทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทย ประชาชนคิดอย่างนั้นนะแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงแต่แม่งก็ไม่มีใครเชื่อ นะเป็นพรรคที่แปลกนะพูดแล้วไม่มีใครเชื่ออิงก็พูดแล้วไม่มีใครเชื่อโฆษกพูดแล้วก็ ไม่มีใครเชื่อนะครับนะเพราะฉะนั้นคนก็มองว่าทักษิณคือคนที่มีอำนาจในการปรับครม.ถ้าไม่มีอำนาจแล้วจะพูดทำไม คนก็หลายคนเอ้ยทักษิณถ้าไม่มีอำนาจจะพูดทำไม นะครับและสิ่งที่ผ่านมาที่พูดมาไปเลยเป็นจริงหมด นะครับนะเป็นจริงหมด นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นในบ้านเมืองเราเป็นลักษณะเป็นเขาเรียกนอมินี นะครับ นะครับ นี่อะไรครับสรรพากรขู่2 ล้านอินฟูเลี่ยงภาษีเจอ ปรับหนัก2 เท่า นะครับอินฟลูเอนเซอร์2 ล้านคนไม่รู้ใครบ้างโดนเลี่ยงภาษีนะส่วนของผมไม่มีการหลบเลี่ยงภาษีอะไร ทุกวันก็ได้รับเงินเดือนได้ที่ปรึกษาได้ค่าจ้างว่าความค่าสอนหนังสืออะไรต่างๆนะเนี่ยก็เพราะฉะนั้นอินฟลูเอนเซอร์ที่ฟังรายการผมนะเนี่ยสรรพากรบอกมี2 ล้านอินฟลูเอนเซอร์เลี่ยงภาษี เจอปรับหนัก2 เท่า เพราะตอนนี้ก็รัฐบาลต้องการใช้เงิน เก็บภาษียากก็ต้องขยายฐานภาษีคนที่ยังไม่เคยเสียภาษีก็ต้องเสียภาษีให้กรมสรรพากรอันนี้เรื่องจริงนะผมเห็นด้วยนะ เพราะว่ากรมสรรพากรก็มีหน้าที่จัดเก็บภาษีคนจำนวนมากเกินครึ่งของประเทศไม่ได้เสียภาษี มีแต่คนที่มีเงินเดือนอย่างผมเนี่ยผมมีเงินเดือนก็ต้องโดน ภาษีทุกเดือนอะนะเดือนก็หลายตังค์อะ ตามเงินเดือนอะอัตราก้าวหน้า แต่ก็มีคนเยอะแยะอินฟลูเอนเซอร์ มานะครับเขาบอกมีทั้งหมด2 ล้านอินฟลูเอนเซอร์เลี่ยงภาษี นะครับ นะถ้าโดนตรวจสอบย้อนหลังจะปรับหนัก2 เท่า 2 เท่า 2 เท่า